หมีน้อย3ไม่เกิดอย่าไปลงคลิปก็ไปถึง10นู่น likasidmeenoi/-2 มีความขี้เกียจเป็นต้น เกิดมาก็พูดมากเลย เสียงเงินเมื่อคืนหรอก เจ็บคอ แล้วก็อาบ ทำไมปุ๊กปิ๊กหนีล่ะ หนี เจ็บคอ เจ็บคอ แต่ละกันนิ้วเมื่อวาน เจ็บคอ ไม่ขอเล่นด้วยเหรอ เงียบ เงียบ แล้วก็เงียบอีก โอ้ย เล่นด้วยกันหน่อยสิ จะไม่เล่นแม่งไงนะ มันจะไม่เล่นแม่แล้ว มันสีแดงสีแดงสีแดงไหนวะ อ้าว ไม่น่าเขาเลยเลย อะไรเข้ามาสีแดงสีแดงไหน อ๋อ โง่นี่เองTLCBF อย่าพึ่ง อุ้ยแม่ แป๊บนึงนะครับแม่ TLCBF รู้ไหมTLLCBF จำถูกใช่ไหมวะ จำถูก เอ๊ะจำถูก จำถูกด้วยแล้ว เอ๊ะแล้วกดอะไรเปล่า อ่านนิดหน่อยเป็นไรไป อ๋อรู้แล้วทำไมขำมาร์ทเราเข้าไปอยู่ด้วย กดสีแดง โง่เอง ปวดหัวเลย เงียบ ไอ้นิวไม่อยู่ไม่มีใครหาเรื่องทะเลาะด้วยเลย แล้วใครสั่งให้กูอยู่ห้องคนเดียวนะโอ้ คนยังเงียบเลย กดแม่ง เข้ามาก่อน ขอ เข้ามาที เข้ามาก่อน แล้วก็ยังไม่มีใครเข้ามา เอา เดี๋ยวไม่ลูกสีอะ อ๋อปรับความเร็วเล่นดีกว่า เฮ้ย3.0เลย อ่ะ Power Star หา Power Star แป๊บนึงนะแม่ กูดาวไม่อยากให้มันยาวมาก ติดเป็นไง10 ปีใครว่า ก็ไป6 6 9 8แค่นั้นแหละ คอมมันเทคลองดูช็อตเทค ลิขสิทธิ์มีน้อยห้ามใครเอานะ ว่าใคร โยกู อะไรวะ เออ ตกลงเป็นของว่าอะไรวะโง่ภาษาอังกฤษทุกวันนะ ช่างมัน <laughs> มันจะไม่แย่ไปกันเลยแค่นี้แหละอย่าพูดมาก ยังไม่เข้ายังไม่อ่านยังไม่อ่านด้วย <laughs> น้ำตาไหล วันที่ถาม ไม่อยากให้มัน บางคนบาง45บอเกลียดรอเข้าใจ เข้ามาเข้ามาเข้ามา เหมือนเหี้ย งงภาษาอังกฤษละ ขอจะมาตอบเขียดตอบเป็นต้น คิวกูดเอา พอชัดๆ กูแล้ววะ แปลว่าอะไรวะ <coughs> งู <coughs> ขอจะไม่ตอบเป็นต้น เดี๋ยวจะพอก่อนพอก่อนพอก่อน เออมันไปไหนก็ไป ไม่มาสักที นี่เสาร์อาทิตย์นะเนี่ย จะอ่านรีสับกันหมดเลยหรือไง ฮะ ก็เขาไม่ใช่เรา เขาไม่ใช่เรา กูกดนะ กูกดนะพี่เกียจโรนะ นี่มันตบหน้า ไม่เล่นแล้ว เกลียดแล้ว โอ้ มีอะไรเลย เฮ้ สาบานล่ะ จะไลฟ์ทำไมวะ